Brandi Weaver-Gates สาวงามวัย 23 ปี เจ้าของตำแหน่ง Miss Pennsylvania US International 2015 ถูกจับกุมเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่น ในข้อหาหลอกลวงและรับของโจร หลังเธอกุเรื่องว่าตัวเองป่วยเป็นโรคลูคีเมีย และเปิดรับเงินบริจาคจากผู้ใจบุญ รวมถึงองค์กรการกุศลต่างๆ มาตั้งแต่ปี 2013 ขณะที่กองประกวดก็ออกแถลงการณ์ว่าเสียใจอย่างมาก เพราะทุกคนต่างก็เชื่อว่าแบรนดี้ป่วยจริง และอยู่ข้างเธอมาตลอด ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ก็ทำเอาแบรนดี้ถูกยึดมงกุฎไปโดยปริยายค่ะ ส่วนพิธีกรสุดหล่อไรอัน ซีเครสจากรายการ American Idol ก็เตรียมรับหน้าที่รายงานบรรยากาศการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน 2016 ที่ประเทศบราซิลเป็นเจ้าภาพให้กับข่าวค่ำของช่อง NBC ค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของไรอันกับการทำหน้าที่สำคัญนี้ เพราะกีฬาโอลิมปิก 2012 ที่ประเทศอังกฤษเป็นเจ้าภาพ ไรอันก็เคยเป็นนักข่าวภาคสนามไปรายงานบรรยากาศมาแล้วเช่นกันค่ะ ปิดท้ายด้วยตัวอย่างแรกของหนัง The Hateful Eight ของผู้กำกับเลือดสาดเควนติน ทาเรนติโน ที่ขนทัพนักแสดงแถวหน้าทั้งเคิร์ต รัสเซล ซามูเอล แอล แจ็กสัน และเจนนิเฟอร์ เจสัน ลีมาประชันบทบาทกัน กับหนังที่ตามติดเรื่องราวของนักล่าเงินรางวัลหนุ่ม กับนักโทษแหกคุกหญิง ที่ต้องมาหลบพายุหิมะร่วมกับคนแปลกหน้าอีก 6 คน The Hateful Eight เป็นผลงานการเขียนบทของทาเรนติโนที่เคยหลุดรั่วออกมาทางอินเทอร์เน็ต จนเจ้าของโปรเจกต์แอบน้อยใจ ขู่ว่าจะเลิกทำก่อนเปลี่ยนใจเดินหน้าสานต่อ พร้อมวางโปรแกรมเข้าฉายไว้ราวปลายเดือนธันวาคมนี้ หรือต้นมกราคมปีหน้าค่ะ